พริกกับกระเทียมใส่ลงไปเลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมแป๊ะอ้วนอีกแล้วนะครับ เมนูสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้รู้สึกจะเป็นเมนูคนยากนะครับ เพราะช่วงนี้ ข้าวปลาอาหารมันก็แพงแพงไปทั้งทุกอย่างเลยนะครับ วันนี้เราจะต้มฟักนะครับ ฟักเขียว ครับฟักเขียวคือฟักยังไม่แก่นะครับ กลางอ่อนกลางแก่ เพราะว่าเม็ดมันก็ยังพอจะกินได้อยู่ นะครับบางทีก็ต้มทั้งเม็ดเลย นะครับฟักตรงนี้ก็สองลูกย่อมๆนะครับ ประมาณโลกว่าๆนะให้เขาปอกมาแล้วเราก็มาหั่นชิ้นพอดีคำของเรานะครับ แล้ววันนี้ต้มซี่โครงไก่นะครับ ในเมื่อไก่ก็แพงหมูก็แพงอะไรก็แพงกินซี่โครงไก่นะครับ แล้วก็จะมีอันนี้นะครับสามสี่เกลือ นะครับ มีกระเทียมพริกไทยรากผักชีแล้วก็ซุปก้อนนะครับ แล้วก็มีเห็ดหอมแช่น้ำให้นิ่มนะครับ หั่นบ้างไม่หั่นบ้างนะครับ แล้วก็เอาไส้กลางออก แช่น้ำไว้ให้นิ่มๆ แล้วก็อันนี้ผักชีนะครับ เอาไว้โรยหน้า หลักๆก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ เป็นการ ต้มฟักเหมือนกับว่าเราเป็นน้ำซุปละนะครับ แต่ว่าซุปเรามีเนื้อฟักเยอะหน่อย นะครับ เหมาะที่จะกินกับข้าวผัดกะเพราหรือว่าข้าวมันไก่นะครับ เอาละครับ ไปตั้งน้ำซุปกันก่อนเลยนะครับ นี่เราตั้งน้ำไว้นะครับ ผมใส่เกลือไปนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนชา นะครับ แล้วก็ตามด้วยซี่โครงไก่ไปเลยนะครับ วันนี้สอง สองโครงนะครับ เป็นซี่โครงไก่อยู่สองโครง แล้วก็ตามด้วย สามสี่เกลือลงไปเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวยังมียังมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้เหมือนกัน อันนี้เราก็ใส่ไปได้เลยนะครับ เพื่อให้เขา โดน ต้มนานๆจะได้นุ่มๆนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดปั๊บสักพักหนึ่ง เอาละครับ หลังจากที่เดือดแล้วเราก็ช้อนฟองออก นะครับ ทีนี้เราก็ขั้นตอนต่อไปแล้วก็ใส่ฟักลงไปได้เลยนะครับ ก็รอให้เขาเดือดอีกนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวรอให้ฟักเขาเปื่อยอีกนิดนึง เอ้ยให้เขานุ่มๆอีกนิดนึง สักครู่นะครับ กำลังเดือดอยู่เลยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะปรุงรส ด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ ไม่ต้องปรุงมากนะครับ เพราะว่า เรามีเกลือ หนึ่งช้อนชาไปแล้ว มีซุปก้อนไปสองก้อนแล้วนะครับรสก็จะจัดเข้มข้นอยู่แล้ว อันนี้ชิมแล้วเขายังอ่อนอยู่ <coughs> นะครับรสยังอ่อนอยู่ ถ้าใครชิมแล้วรสพอดีแล้วก็ไม่ต้องนะครับ อันนี้ หม้อใหญ่นะครับผมก็เลยต้องเติมอีกนิดหน่อย เอาละครับเดี๋ยวเคี่ยวไปอีกสักพักหนึ่งนะครับตอนนี้ฟักเขาจะเริ่มใสแล้วนะครับ เอาละครับตอนนี้เนื้อฟักก็เริ่มใสขึ้นมาแล้วนะครับ ไม่ต้องเคี่ยวมากนะครับเพราะว่าเขาเป็นฟักค่อนข้างจะอ่อนเดี๋ยวจะเปื่อยเกิน เนี่ยนะครับ พร้อมรับประทานแล้วนะครับ ปิดไฟเลยนะครับ ไปตักใส่ถ้วย ก็เป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้มฟักซี่โครงไก่นะครับ ช่วงนี้ทุกอย่างก็แพงนะครับประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับ ลองทำกินกันดูนะครับสดร้อนๆเฉพาะฟักนะครับมาแก้ร้อนในได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว เอาละครับคลิปนี้ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ